คลิปนี้นะคะไม่เหมาะกับคุณผู้ชายค่ะ เพราะฉะนั้นเลื่อนผ่านค่ะ แต่เหมาะกับคุณผู้หญิงอย่างเราๆนะคะสำหรับผู้หญิงท่านไหนนะคะ ที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของอาการตกขาวนะคะ หรือว่าน้องสาวมีกลิ่นมีอาการคันนะคะ หรือว่ามีอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะ น้องสาวไม่ฟิตไม่กระชับ หรือกำลังอยู่ในช่วงของวัยทองนะคะ วันนี้นะคะเวมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนารียากระปุกนี้มาแนะนำค่ะเพียงแค่เราทานเจ้าตัวนารียานี้นะคะ อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันนะคะ วันละสองเม็ดค่ะ อาจจะทานในช่วงก่อนนอนนะคะ หรือในช่วงที่ท้องเราว่างก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะไปช่วยปรับฮอร์โมนนะคะ ในร่างกายของเรานะคะ ให้กลับมาทำงานนะคะ เป็นปกตินะคะ และก็ยังช่วยฟื้นฟูระบบภายในของเรานะคะ ให้กลับมาสมดุลอีกด้วยค่ะอาการตกขาวนะคะก็จะหายไปค่ะ น้องสาวของเรานะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นค่ะ และที่สำคัญนะคะ น้องสาวของเรานะคะ ก็จะกลับมาฟิตกระชับขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของวัยทองนะคะ เจ้าตัวนารียากระปุกนี้นะคะ จะไปช่วยลดอาการวัยทอง อาการร้อนวูบวาบภายในร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของสิวฝ้ากระนะคะ หรือว่าเป็นฝ้าฮอร์โมนนะคะ เมื่อเราทานเจ้าตัวนารียากระปุกนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ ต้องบอกว่าปัญหาเหล่านี้นะคะก็จะดีขึ้นค่ะ แถมสุขภาพของเรานะคะก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ผิวพรรณสดใสขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะที่กำลังให้นมบุตรอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนารียากระปุกนี้นะคะ คุณแม่ให้นมบุตรนะคะ ก็สามารถทานได้ค่ะ เพราะนารียากระปุกนี้นะคะ สกัดมาจากธรรมชาติค่ะ ต้องบอกว่าปลอดภัยค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการมาดูแลร่างกายนะคะ แวนแนะนำเจ้ากระปุกนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนารียาค่ะ มีกระปุกนี้กระปุกเดียวนะคะ จบทุกปัญหาของคุณผู้หญิงเลยค่ะ